สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ นำข่าวมาบอกเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดหนึ่งประกาศแล้วนะครับ ประกาศสำหรับคิดคำนวณส่วนต่างเพื่อโอนเงิน ให้เกษตรกรจ่าย ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสาม นี้ ได้ส่วนต่างเท่าไหร่ดูในคลิปครับ เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ ประกาศเมื่อ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ โครงการประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ งวดหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นะครับ เป็นราคากลางอ้างอิงประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน คำว่าประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนก็หมายถึงงวดจ่ายวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ เกษตรกรก็รอรับเงินนะครับ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ หากโอนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนไม่ได้ก็จะโอนในสัปดาห์ เดียวกันนี่แหละครับ ในสัปดาห์วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ นะครับ ก็ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่จะได้เงินส่วนต่าง ประกันรายได้งวดหนึ่งนี้นะครับ ก็คือเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เอาไว้แล้ว และ ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยว ระบุวันเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ก่อนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสาม นะครับ ราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวโพด เลี้ยงสัตว์เมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประกาศราคาอ้างอิงที่กิโลกรัมละ แปดบาทห้าสตางค์ การจ่ายชดเชยทีนี้นะครับ รัฐบาลตั้งราคาประกันเอาไว้กิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบ ก็ ราคาที่ประกาศออกมาต่ำกว่าราคา ประกันอยู่ กิโลกรัมละ สี่สิบห้า สตางค์ รัฐบาลก็ได้ก็จะได้ชดเชย ให้กิโลกรัมละ สี่สิบห้า สตางค์นะครับ ส่วนรายละเอียดว่าจะได้เงินกี่บาท เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำให้ดูครับว่า มีวิธีคำนวณอย่างไรนะครับ รอชมคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ